เอ๊ะให้ยายเอ๊ะเหรอลูกให้ยายเอ๊ะด้วยเหรอลูก อ๋อเอ๊ะอ๋อยายเอ๊ะเอ๊ะหนูกล่อมสิลูกหนูกล่อมสิน้องเพชรกล่อมลูก
เอา
จะรอเอ๊ะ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 นอนนอนนอนนะนอน เอ๊ะมือไกวเปล
เอาไปให้ยายแตนเด้อ
แม่นี่จี ขาเข้าขาเข้า ขาเข้าหน่อย โอเคโอเคจะมา จับเฉยๆก็ได้ จับเฉยๆ
มาเอากับลุงอีกคนนึงมาเอาพี่
อัน เอ๊ แม่นี่จีเฮ เพลง
แม่จะพูดพยานยานไหมยานไหม
อ๋อดาวขึ้นแล้วนี่อ๋อ ดาวขึ้นมาข้อความมาแล้ว
ปาก
ข้อความมาแล้ว
ใหญ่
ข้อความมาแล้วอ่านได้แล้ว เอ๊ เห็นไหม เอ๊เห็นไหมน้องเพชรทำได้โอ้ยไม่สบายโอ้ยย่าเขาไม่สบาย
เอาไปให้น้อง
ดูจับหน้าผากน้องไม่สบายไปหาหมอนะคะหนูต้องพาไปหาหมอนะลูกนะไปหาหมอวิทย์ไปหมอวิทย์
ไปมาลุงฉีดยาให้
หมอวิทย์ฉีดยาให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเช็ดปากออกมันเหนียวยักมากเลยตอนนี้
สุขสันต์วันเกิดน้องอาร์ตขอให้ปังปังครับขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้อะไรนี่
วันเกิดไม่ได้ไปใส่บาตรเลยน้องอาร์ตจะใส่ตอนไหนพรุ่งนี้ใส่วันที่13นะคะ กับน้องเพชรด้วยน้องเพชรน้องพลอย จึ๊ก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 โอ้ เออ เอ้ย
โอ้ยมันดีดเสียงมัน
มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้เม็ดแม่
ไม่อยาก
ลูกโป่งแตกแล้วเนาะ
ยายแตกปะนะ ที่ว่ายายเป็นอย่างยายคือลูกโป่งยายไม่ได้เป็นอย่าง
ลูกโป่งแตก
เป็นอย่าง
เรามากอดเอาย่ายไปแล้ว
ยายแตนเป็นอย่าง
มากอดเอายายแต่
ตามเคยตกใจ
มันเป็นปาดต่อใหม่
ใครทำ
ใครทำ
มันคิดหยังมันก็นั่งอยู่
ลุงวิทย์พนะลุงวิทย์ทำพนะ โอ้ย ไข่ลมมาเลย
ปอยทำ
พลอยท
ทีหลังอย่าทำอีกนะ
ขอโทษยายแตนเร็ว
งั้นยายแตนจะเป็น
สองมือสองมือสองมือ ขอโทษนะยาย
ำจ้า เออ มามา
มามาอยากกินมามา
เอามา
ไห้เลย ไห้น้ำยาย
กินไหม ให้กินไหม
มันก็ตื่นกัน
ถามยายจัน ยายจันให้หนูกินหม่ำไหม
<laughs> ดูเพชร เขาไม่กล้า ยายกลัว ระวังหัวอยู่ข้างล่าง
ออกมาเขาสิ เอาตังเอาหัวเนี่ย คุณล่างหัวรถบัดนี้ ตักบอกเนาะมื้อนี้ กาแฟ
ฮะ ไม่ได้นะ เด็กเล่นอยู่ข้างนอกมาล้างรถอย่างนี้ ยังไม่ถึงเวลาอาบน้ำ โอเค
พอแล้วล่ะ
เออ
มาขึ้นนำกันมา
เอาขยะไปแล้ว
อ๋อ ล้างขยะ
นี่จ้ะ โอ้ย ขนมมันจะเปิดนะ เขาก็กินเลย
จ้า โป่งแตก โอ้ย ยายกลัวนี่ ยายร้องไห้เลย หนูกลัวไหม กลัว ยายก็กลัว อยู่ตรงไหนแล้วลูก ตรงไหน โอ้ย ตรงนี้เหรอลูก หนู มันลูกโป่งมาแตกตรงนี้ มันเหลืออีกลูกหนึ่ง หนูอย่า อย่านะ หนูอย่านะ เออ เออ แตก แตกโป่งแตก โป่งแตก เฮ้ย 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 เห็นไหม เห็นไหม น่ากลัวมากเลย เออ เออ ตาย เออ ตาย เฮ้ย เฮ้ย โป่งแตก
มา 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 แมวเป่า แมวเป่า
พ่อมาแล้ว
โอ้ พ่อมาแล้ว
ไปพ่อมาจากหาหมอ ไปดูคุณพ่อสิคะ
พ่อหายยัง
พ่อมาแล้ว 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 โป่งแตก โอ้ โป่งแตกอะลูก โอ้ โป่งแตก
คนก็บ่ค่อยออกมาเที่ยว มันก็ย้านโรค ใส่แมสใส่หมด
หาย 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 หายแล้วลูก ยายหายแล้ว ยายหายแล้ว อะไรลูก บิน เครื่องบิน ดูปาก โอ้ บน โอ้ ไอ้นี่ก็อยู่นำวงเวียนนี่นะ ลุงโป่งเนี่ยเนาะ จ้า โป่งแตก โป่งแตก